สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Fri-Day Channel ทุกท่านแล้วก็แฟนข่าวนิวคาสเซิลทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมแอดมิน Fri-Day Channel กันอีกครั้งนะครับหลังจากหายหน้าหายตาไปนานเพราะผมเป็นลองโควิดผมไอ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปด้วยนะครับก็เลยแต่ตอนนี้อาการไอผมเริ่มดีขึ้นแล้วก็ด้วยหลังเกมอะไรผมก็เตรียมคลิปไว้แล้วล่ะแต่ว่าด้วยสุขภาพผมไม่ค่อยดี ตั้งแต่เป็นโควิดมาก็เลย มันยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ก็เลย เดี๋ยวเอาไว้ให้อาการทุเลาก่อนแล้วค่อยมาทำดีกว่าซึ่งตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแต่ก็ยังมีไอนิดหน่อยก็เดี๋ยววันนี้เรามา รับฟังข่าวสารเกี่ยวกับทีมนิวคาสเซิลวันนี้เป็น EP ที่ 7 แล้วกับรายการเล่าข่าวนิวคาสเซิล คลิปนี้ผมปรับเสียงไมค์ให้เรียบร้อยแล้วล่ะน่าจะดังขึ้น ถ้ายังไงก็ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รับชมและรับฟังอยู่ถ้าเกิดว่า ไมค์ไม่ดัง โทษทีครับเสียงเบาไป ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้มาครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นประเด็นหากองกลางหมายเลข6เข้ามาสู่ทีมก่อนประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วผมเพิ่งแปลข่าวมาแต่ผมจะแบ่งประเด็นนี้เป็น4 part นะครับกับเป็น4คลิปเพราะว่ามันต้อง compare นักเตะที่เป็นเป้าหมายสำคัญที่ทางทีมสรรหานักเตะเขาได้ list รายชื่อแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ ก็มีอยู่4ท่านด้วยกัน ก็แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับ ฟังข้อมูลของทั้ง4ผู้เล่นที่เป็นที่หมายปองของทีมรักของเราเราก็มาดูในส่วนของ วิกฤตกองกลางของทีมนิวคาสเซิลของเราก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ <coughs> บูโน่ กิมาไลนะครับที่ย้ายมาจากลียงในฝรั่งเศสด้วยค่าตัว 42.5 ล้านยูโรเมื่อเดือนมกราคมปีก่อนนู้นนะครับหรือเมื่อประมาณเกือบ2ปีที่แล้วเนาะ ซึ่งเขามีส่วนช่วยให้นิวคาสเซิลของเราอยู่อันดับที่3ของตารางพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้แล้วก็เกมล่าสุด <coughs> กิมาไลเกิดการบาดเจ็บที่ข้อเท้าพลิก ซึ่งก็หลังจากที่ข้อเท้าพลิกเขาก็ฝืนเล่นต่อจนจบครึ่งแรกแล้วท้ายที่สุดก็โดนเปลี่ยนตัวไปแล้วก็ ผลการสแกนออกมาก็ น่าจะพักไม่ยาวหรอกพักไม่ถึงเดือนละ1สัปดาห์2สัปดาห์อะไรประมาณนี้แต่ <coughs> มันมีอะไรที่เหนือไปกว่านั้นก็คือ ตอนนี้วิกฤตทางด้านกองกลางของเราอ่ะค่อนข้างที่จะ หนักหน่วง ก็เอเลียต เอนเดอร์สันมีอาการบาดเจ็บ เล็กน้อย ที่กล้ามเนื้อซึ่งก็ด้วยน้องเขาอายุยังน้อยอยู่ยังไม่เยอะนะครับเราจะไปฝาก ความหวังไว้กับเขาไม่ได้รวมถึงจอร์โจโชวีวัย30ปีที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบาดเจ็บที่น่องก็น่าจะพักไปอีกสักระยะหนึ่ง เนาะ ดังนั้นกิมไลท์ก็เจ็บอีก ซึ่งทำให้ ในแมตช์หน้ารวมถึงฟุตบอลคาราบาวคัพอีก2นัดนะครับเราจะไม่มีกองกลางที่เพียงพอ เป็นที่คาดกันว่ากิมาไลส์น่าจะกลับมา ทันเกมคาราบาวครับนัดที่เราเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนัดแรก หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดูผลอีกทีนึงดังนั้นในเกมกับคริสตัลพาเลซที่จะถึงนี้ เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนมิดฟิลด์ตรงกลาง เราจำเป็นจะต้องโยกโจลินตัน เข้ามาเล่นแทนตำแหน่งบูโน่กิมาไลส์แล้วก็เอา แม็กซิแมงหรืออีซักไปเล่นฝั่งซ้ายแทนโจลินตัน นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเอ็ดดี้ฮาวจะจัดตามที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่า โอเคทีนี้เรามาดูครับในเมื่อตอนนี้ตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข6ค่อนข้างสำคัญ เราจำเป็นจะต้องเซ็น มิดฟิลด์หมายเลข6เข้ามา ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมให้ได้เพราะ มันจะเป็นเครื่องการันตีว่าถ้าเรามีมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคนจะทำให้เรา สามารถดำเนินต่อไปกับเป้าหมายที่เราวางไว้นั่นก็คือเราจะต้องไปเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าให้ได้ไม่ว่าเราจะจบอันดับที่3หรืออันดับที่4แล้วก็ตอนนี้ที่ ผมกำลังอัดคลิปอยู่อะ แมนยูรู้สึกจะเสมอกับพาเลซป่ะ 1-1 นะครับรู้สึกจะยิงนาทีที่93บวกยิงนาทีที่93ก็เดี๋ยวลองไปดูสกอร์ผลสกอร์กันแล้วกันก็ข่าวนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเรา <coughs> ก็คราวนี้เรามานะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่าวิกฤตกองกลางเรามันเกิดขึ้นอย่างนี้ ผมเข้าไปแปลข่าวใน The Athletic นะครับเขาได้รวบรวม นักเตะ4คนที่เป็นเป้าหมายหลัก ของทีมสตาฟนิวคาสเซิลอันนี้เป็นวงในมาเลย4คนแล้วเขาได้รวบรวมสถิติต่างๆไว้ซึ่งวันนี้ผมจะเอา part แรกเป็นคนแรกที่จะมาคุยกันก็คือในส่วนของ ไคเซโด มอยเซสไคเซโดของไบรตันแอนด์โฮฟซึ่งคนนี้ แน่นอนว่าผมเคยทำข่าวผมเคยตามข่าวนี้มานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ผมเข้ามาทำคลิปข่าวนิวคาสเซิลแรกๆเลย ก็เป็นที่หมายปองเป็นอันดับต้นๆของเราแต่คราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วเพราะอะไรล่ะเราถึง สนใจไคเซโด เขามีสถิติอะไรบ้าง ที่ มีความใกล้เคียงกิมาไลส์ของเรา แล้วถ้าเอาเขามาเขาสามารถเล่นร่วมกับกิมาไลส์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็อันดับแรก สำหรับไคเซโด คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเขาต้องการผู้เล่นหมายเลข6ที่มีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีก เขาไม่อยากได้มิดฟิลด์หมายเลข6ที่ไม่มีประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะว่า ด้วยประสบการณ์พรีเมียร์ลีกครับด้วยมันเป็นลีกที่เข้มข้นมีการปะทะหนักมีเกมที่ค่อนข้างเร็วถ้าเราเอามิดฟิลด์หมายเลข6มาจากนอกลีกอย่างเช่นลีกอิตาลีหรือลีกสเปนซึ่งสองลีกนี้เขาเป็น เล่นเกมช้าเน้นเกมป้องกันซะเป็นส่วนใหญ่ แรงปะทะอาจจะสู้ในลีกอังกฤษไม่ได้ดังนั้น ทีมสรรหาเขาก็จะมองประมาณในลีกของอังกฤษเป็นหลัก ซึ่งเป้าหมายหลักๆ ตอนนี้ก็เป็นไคเซโดพวกตีละมอง แต่เดี๋ยวตีละมองเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน เรามาดูครับ หากนิวคาสเซิลต้องการที่จะไปเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าให้ได้ เราจำเป็นจะต้องพิจารณาเซ็น สัญญานักเตะเข้ามาใหม่ในตำแหน่งกองกลางหมายเลข6ซึ่งถ้าเราจะ นำไคเซโดเข้ามาที่เซนต์เจมส์ปาร์ค ซึ่งถ้าเราได้เข้ามามันจะเป็นเครื่องการันตีและสร้างความมั่นใจให้กับเหล่ากองเชียร์ทูนอาร์มี่ของเรา ว่าฤดูกาลหน้าเรามีสิทธิ์ได้ไปแชมเปี้ยนลีกเพราะเราอาจจะต้องจบ1 top four แน่ๆ ถ้าเราได้มิดฟิลด์เข้ามา คือตอนนี้ปัญหาหลักๆ คือ ถ้าเราได้มิดฟิลด์เข้ามา1คน จะทำให้เราอะครับเหล่ากองเชียร์สาวกทูนอาร์มี่เกิดความมั่นใจมากขึ้นในการลงแข่งแต่ละนัดแต่ละนัดที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ เพราะตอนนี้เราครึ่งทางแล้วเราอยู่อันดับ3แล้ว ก็ทีมที่ลุ้น top four หลายๆทีมก็สะดุดลิเวอร์พูลก็สะดุด นะ ลิเวอร์พูลก็สะดุดแทบจะต้องตัดออกจากสารระบบลุ้น top four เลย ที่น่ากลัวก็จะมีใครอ่ะ ก็แมนยู สเปอร์ก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ เชลซีนี่ไม่ต้องพูดถึง3วันดี4วันร้าย แมนซิตี้ ก็เขาก็อยู่อันดับ2ที่เราต้องขับเคี่ยวแย่งกันก็คืออยู่ที่แมนยูกับทีมของเรานั่นแหละ ดังนั้นฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกเลยที่นิวคาสเซิล มีลุ้นอย่างเต็มตัวที่จะไปเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่เราไม่ได้ไปเตะมานานมากแล้ว ก็เรามาดูครับ <coughs> ไคเซโดตอนนี้นะครับเขาทำผลงานได้ดีกับไบรตันตอนนี้ไบรตันอยู่อันดับที่7ของตารางและก็กำลังไปเตะฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเช่นกันแต่น่าจะเป็นถ้วยรองลงไป แถม ไคเซโดยังไม่มีข้อผูกมัดในการขายดังนั้นข้อตกลงในเดือนมกราคมสำหรับนักเตะทีมชาติเอลกวาดอร์รายนี้จะมีค่าตัวที่ค่อนข้างสูง ซึ่งจากการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าสูงถึง60ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำ ในการดึงตัวไคเซโด ซึ่งตอนนี้ไคเซโดเขามีสัญญากับไบรตันจนถึงปี 2025 <coughs> ถ้าเราจะเอาเขา มาสู่ทีมของเราให้ได้ เราจะต้องต่อสู้แย่งชิง ตัวเขาจากทีมชั้นนำในลีกยุโรปอีกหลายทีมเลยไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดบาร์เซโลนา <coughs> ที่มีข่าวเขาบาเยิร์นด้วย ที่มีข่าวกับเขาแต่แดนเอสเวิร์ดผู้อำนวยการด้านกีฬาของนิวคาสเซิลของเรา ที่เขาเคยทำงานที่ไบรตันแอนด์โฮฟ เขาเคยพาไคเซโดมาอังกฤษในช่วงเวลาเดียวกันนี้เมื่อ2ปีก่อน ตอนนี้ไคเซโดอายุ21แสดงว่า2ปีที่แล้วคือไคเซโดอายุ19ซึ่งจริงๆอย่างที่ผมกล่าวไว้ตอนแรกเอ็ดดี้ฮาวต้องการคนที่มีประสบการณ์และไคเซโดก็เป็นหนึ่งในนั้นและไคเซโดก็เหมาะสมกับมิดฟิลด์หมายเลข6อย่างไม่ต้องสงสัยเลยซึ่ง ในพรีเมียร์ลีกในปี 2021 ถึง 2022 ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ไคเซโดมาอังกฤษ เขาลงเล่นไปทั้งหมด 674 นาที โดย 44% เขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ และในฤดูกาลนี้เขาเล่นไปแล้วทั้งหมด 1,000 กับ 76 นาที 1,000 กับ 76 นาที ในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับ แม้ว่าเขาจะมีความคิดสร้างสรรค์น้อยกว่ากิมมาไลของเรา แต่เขาก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นหมายเลข 6 ที่ฮาวกำลังมองหาอยู่ในตอนนี้ <coughs> ไคเซโด ไม่ค่อยทำเกมบุกมากเท่ากับกิมมาไล ระดับการพาบอลและการเลี้ยงบอลของเขาคือ 39 จาก 99 ก็คือ จาก 99 เขาทำได้ 39 และก็ค่า expect goal หรือเป้าหมายที่คาดหวังไว้ <coughs> ก็คือนั่นหมายความว่าการสร้าง โอกาสในการยิง สูงเท่ากับกิมาไลคือ 39 จาก 99 จากสถิตินี้จะถูกปรับให้เข้ากับสไตล์การเล่นของไบรตัน โดยโค้ชโรเบโต เดอเซอร์บี้จะให้ความสำคัญกับการเก็บบอลไว้กับตัวและการจ่ายบอลสั้นของไคเซโดเป็นหลัก ดังนั้นเหมือนมันง่ายๆ เหมือนว่าเขาปะทะแย่งบอลมาได้ แล้วเขาก็ออกบอลสั้นให้เพื่อนที่อยู่รอบข้าง หรือเพื่อนรอบข้างตื้อตันไม่สามารถ บุกทำเกมได้ เขาก็จะมาฝากบอลไว้ที่ไคเซโด อันนี้คือหน้าที่หลักๆของเขาที่อยู่กับไบรตันที่เขาทำดังนั้นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นสำหรับไคเซโดก็คือเขาสามารถทำได้อย่างแน่นอน เขาสามารถเล่นร่วมกันกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างลงตัว และระดับปริมาณการเล่นที่ เชื่อมโยงกับเพื่อนร่วมทีมของเขาสูงถึง 79 คะแนนจาก คะแนนเต็ม 99 และในขณะเดียวกันเขาก็สามารถรักษาการครองบอลได้ค่อนข้างดี ความสามารถในการครองบอลของเขา 74 คะแนนจาก 79 นอกจากนี้เขายังจ่ายบอลต่อเนื่องถึง 4.5 ครั้งในเวลา 90 นาที หมายถึงว่าจ่ายบอลต่อเนื่อง หมายถึงว่าเพื่อนร่วมทีมจ่ายบอลคืนจ่ายบอลมาให้เขากับตัวเขาสามารถจ่ายต่อได้เลยอะไรเงี้ยจ่ายบอลแบบไม่ต้องมาจับ1จังหวะ2จังหวะไม่ต้องมาจับ2จังหวะ3จังหวะ4จังหวะหรือเลี้ยงไปก่อนแล้วค่อยจ่ายบอลมาถึงตัวจ่ายบอลมาถึงตัวจ่ายอันนี้นะครับซึ่งเขาน้อยกว่าของกิมาไลนิดเดียวเองเพราะตัวเลขของกิมาไลคือ 4.9 ต่อ 90 นาที ซึ่งกิมาไลทำได้ดีกว่าซึ่งไม่ห่างกันมากและในด้านการป้องกันคะแนนของไคเซโดนั้นใกล้เคียงกับกิมาไลแม้ว่าเขาจะอยู่ในอันดับที่สูงกว่าในทั้งสองข้อที่กล่าวมาข้างต้น สำหรับการแย่งบอล หมายความว่า2ข้อข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า expect goal หรือในส่วนของ <coughs> ระดับการพาบอลทำเกมบุก กิมาไลจะสูงกว่าไคเซโดแต่ในเรื่องของการป้องกันคะแนนของไคเซโดนั้นใกล้เคียงกับกิมาไล การแย่งบอล ไคเซโดมีคะแนน 48 จาก 99 คะแนน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีคุณสมบัติในการครองบอลที่ค่อนข้างโดดเด่น และไคเซโดยังเฉลี่ยการแย่งบอล ต่อ 90 นาทีดีกว่ากิมาไลคือ การแย่งบอลของไคเซโดคะแนนเขาเฉลี่ยแล้ว 1.43 แต่ของกิมาไลอยู่ที่ 1.38 ถ้าพูดถึงการแย่งบอล ของ ไคเซโดเนี่ยค่อนข้างดีกว่า แล้วคราวนี้เมื่อพูดถึงด้านความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและแรงปะทะ ตามคุณสมบัติของผู้เล่นที่เผชิญหน้ากับไคเซโด การเข้าปะทะของไคเซโดนั้น จริงๆแล้วต่ำกว่าของกิมาไลอย่างมาก แต่ว่าลูกกลางอากาศของไคเซโดมีคะแนนสูงถึง 3.0 ซึ่งสูงกว่า ของกิมาไลซึ่งทำได้แค่ 2.7 ต่อ 90 นาที นะครับ ซึ่งจริงๆของกิมาไลก็ทำได้ดีดีแหละ น้อยกว่าไคเซโดนิดหน่อย แต่เมื่อพูดถึงลูกกลางอากาศ <coughs> ของการเล่นแบบ Open Play จากคะแนนเต็ม 99 ไคเซโดทำไปได้ถึง 83 และลูกโหม่งขนาดเล่น set piece ลูกเตะมุม ลูกฟรีคิกอะไรแบบนี้ไคเซโดทำไปได้ 75 ซึ่งตรงนี้เขาเหนือกว่ากิมาไลอยู่แล้ว แต่กิมาไลก็มีความโดดเด่น กว่าไคเซโดในเรื่องของการเลี้ยงบอลแบบดวลเดี่ยวตัวต่อตัวในยามที่เขาเลี้ยงบอลเขามีคะแนนค่อนข้างมากกว่าไคเซโดค่อนข้างเยอะ สำหรับไคเซโดถ้าเราจะพิจารณาจากอายุของเขา แม้ว่าเขาจะทำผลงานได้ดี มากๆในอังกฤษ แต่เขาก็ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียง 25 นัด และเขาเพิ่งครบ 21 ปี เมื่อ 2 เดือนที่แล้ว เขายังมีโอกาสเติบโตได้อีกมาก ด้วยคุณสมบัติที่แตกต่างของเขา กับกิมาไลจริงๆ ถ้าพวกเขาลงมาเล่นด้วยกันอ่ะ ผมมองว่าเขาเล่นกันได้ค่อนข้างดีเลยล่ะ น่าจะเข้าขา นะจริงๆไคเซโดไม่น่าจะเหมาะกับมิดฟิลด์หมายเลข 8 คือเป็นกองกลางตัวทำเกม แต่เขาน่าจะเหมาะกับหมายเลข 6 แต่อย่าลืมว่าในทีมของเรายังมีในส่วนของวิลล็อกที่เขาเล่นหมายเลข 6 ก็ได้ ซึ่งเชื่อว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าเรามีไคเซโดเข้ามาอีก ผมเชื่อว่าตัวเลือกในแผงแดนกลางของเราอ่ะ จะแน่นขึ้น แล้วการต่อสู้แย่งชิงตัวจริงจะค่อนข้างเข้มข้น และสิ่งสำคัญ ตามสถิติแล้วอ่ะเขาอ่ะ ถ้าตามสถิติ ถ้าดูจากสถิติตรงนี้ มิดฟิลด์หมายเลข 6ไคเซโดอันนี้คือตารางเปรียบเทียบ อันนี้ถ้าผมอธิบายให้ฟังในคลิปต่อไป เรามาดูครับไคเซโดเขาเล่นเกมรับ ตอนที่เขาอยู่กับไบรตันเขาเล่นเกมรับ ตำแหน่ง DM อ่ะไป 44% เขาเล่น CM 47% ดังนั้นหมายความว่าตำแหน่ง CM Central Midfield กับ Deep Lying Midfield เนี่ย เขาห่างกันไม่เยอะ ดังนั้นเอาเขามาเป็นหมายเลข 6 ของเราเนี่ย ถ้าเราดึงตัวเขามาได้ จะช่วยทีมของเราได้ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวมอยเซสไคเซโดหรือเปล่า ถ้าเราได้มาผมมองเลยว่าจะเพิ่มมิติให้กับกองกลางของเราได้ดีมากๆเลย ก็อันนี้เป็น part แรก เป็น part แรกของไคเซโด เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น part 2 part 2ผมจะมาคุยในส่วนของ นี่ครับ เป็นคนที่2เป็นตีละมอง แล้วก็ <coughs> จากนั้น พอจบจากตีละมองแล้วเดี๋ยวจะเป็นคนต่อๆไป ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็น4คลิป ก็เดี๋ยวรอรับชมและรอรับฟังกันเลย ก็ ถ้าสำหรับท่านใด ที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามแฟน ช่อง YouTube ก็กดติดตามไว้ ผมมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับนิวคาสเซิลก็เดี๋ยวเรามา รับชมและรับฟังกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ